ดันสุดซอยปั้นเท่าไหร่ก็ยังไม่เปรี้ยง เปิด 7 นักแสดง ผู้จัดนั่งดันเต็มที่สวยหล่อแต่ยังแพ้พระนางดาวรุ่ง วงการบันเทิงสมัยนี้สามารถเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงได้อย่างง่ายดายพากันแจ้งเกิดไม่เว้นแต่ละวัน แต่ไม่ใช่ว่าดวงดาวทุกดวงจะเจิดจรัสได้อย่างง่ายดายอยู่วงการมานานแล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร 1. เซฟฟานี่ อาวะนิค เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2009 และได้รับรางวัลชนะเลิศ นางเอกจากช่อง 7 อยู่ที่เคยมีผลงานประกบคู่กับพระเอกอันดับต้นมาแล้ว แต่ปัจจุบันหยุดพักงานละครและยังไม่มีผลงานใหม่ 2. พรีมรณิดาเตชสิทธิ์ นักแสดงและนางเอกจากสังกัดช่อง 3 มีผลงานสร้างชื่อจากละครตอนคุณชายธราธร จากนั้นก็มีผลงานละครตามมา และได้เป็นนางเอกอีกหลายเรื่อง แต่แม้จะปั้นเท่าไหร่ก็ยังไม่โด่งดังในวงกว้าง 3. บอมบ์ ธนิน มนูญศิลป์ พระเอกจากสังกัดช่อง 3 เป็นนักแสดงรับเชิญในละครเรื่องลิขิตเสน่หา หนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซ ก่อนจะก้าวมารับบทพระเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรกในละครคุณชายรัชชานนท์ก่อนที่จะได้รับบทบาทที่หลากหลายมากขึ้น 4. นาว ทิสานาฏ ศรศึก นางเอกมากความสามารถจากช่อง 7 แจ้งเกิดและเป็นที่รู้จักมากขึ้น เรื่องอาญารักก่อนที่พลิกบทบาทมารับบทที่แรงขึ้น และกลับมารับบทนางเอกเจ้าน้ำตาอีกครั้งในละครเรื่องแม่เบี้ย 5. เดียร์น่า ฟลีโป อดีตนางเอกสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 3 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ แจ้งเกิดจากละครเรื่องที่ 2 ตามรักคืนใจ เป็นนางเอกคู่รอง และไม่ค่อยได้รับบทนางเอกมากนัก 6. ณิชา ณัฏฐณิชา ดังวัฒนาวนิชสาวน้อยหน้าหวานนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 3 รับบทนำครั้งแรกในปี 2559 ในละครเรื่องนางอาย ก่อนจะได้ขึ้นแท่นนางเอกหลังจากนั้นเป็นต้นมา 7. แยม มธิราตันติประสุทธิ์ได้เข้าเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 3 จนปัจจุบัน